สวัสดีครับ ผมชื่อ วิรัต รักเมืองครับ ก่อนนี้ รู้สึกว่าตัวเองเดินก็เหนื่อย หายใจก็ไม่อิ่มครับ กลางคืนนอนไม่หลับครับ มันจะมาง่วงตอน ที่ทำงานตอนกลางวันครับ เวลานั่งอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้นะครับ ง่วงหลับตาทีไรก็คอยแต่จะหลับครับ ถ่ายไม่ค่อยจะออกมันอืดท้องครับ ต้องใช้ยาระบาย3 วันต้องกินยาระบายทีหนึ่งครับ เพราะมันถ่ายไม่ออก ถ่ายออกมาก็เป็น ก้อนๆ วันไหนถ้า กินเหล้า วันนั้นอ่ะ ถ่ายออกมานี่เลือดสดๆสดๆเลยครับ แดงติดคอหานครับ ตอนนั้นยังไม่ได้ไปหาหมอเลย ก็คิดว่าตัวเองเป็นริดสีดวง ตอนนั้นท้องที่ท้องอืดถ่ายเป็นเลือดนะ ผมก็ซื้อแต่ยาหมอ ร้านขายยามากิน ยาแก้อักเสบแก้ริดสีดวง ผมก็ซื้อ ไม่รู้ตอนปี58ไปเช็คโรงพยาบาลพอตรวจเช็คที่ โรงงานแล้ว มันเจอ ค่าตับมันขึ้นเยอะไง มันเหนื่อยด้วย ผมก็ต้องตัดสินใจไปเช็คที่โรงพยาบาลเลย ตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งไปถึงโรงพยาบาลหมอก็ให้เจาะเลือด ตอนนั้นค่าตับขึ้น 400โอ้หมอบอกหมอเห็นก็ตกใจโอ้400เลยเนี่ย ถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบอก หมอก็เลยนัด อัลตราซาวด์ ไปเจอนี่เจอ นิ่วในถุงน้ำดี ไขมันพอกตับกลับไปจากหาหมอหมอบอกว่าเป็น ไวรัสตับอักเสบซี เล่นเฟซอยู่เล่นเฟซไปเล่นเฟซมา พอดี เจอ พี่คนหนึ่งก็เป็นโรคปอด ระยะสุดท้าย ก็เข้าไปถาม พี่ โพนิติน ตัวนี้ผมเป็นโรคตับ กินได้ไหมเขาบอกลองมาดูมาปรึกษาดูไงพี่เขาก็ชวนเข้าไปผมก็ ตัดสินใจไปเลยยังไง ยังไงก็ต้องกิน กินไปได้สักพักหนึ่งอีก3 เดือนไปตรวจ มันลดลงครับ ลดลงหมดเลย เจอโพนิตินนี่แหละครับ ช่วยให้ร่างกายผม สดชื่นแข็งแรงขึ้นมา ตอนนั้น น้ำหนักแค่59ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมา67 68แล้วเนี่ย กินข้าวได้กินอะไรก็อร่อยครับทุกวันนี้ ขอบคุณโคดิตินมากๆเลยครับ